สังคมโลกก้าวหน้าพัฒนาด้วยเทคโนโลยี การสื่อสารวิถีเดิมปรับรูปแบบเปลี่ยนการนำเสนอให้ทันสมัยเคียงบ่าเคียงไหล่นานาอารยประเทศ รวมทั้งความรู้
เราเป็นองค์การมหาชนในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี จัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะส่งเสริมการอ่านและก็การเรียนรู้ด้วยรูปแบบที่ตื่นตาตื่นใจ เรายกบันไดรักการอ่าน ยกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยตลอดจนหนังสือมาตั้งที่ใหม่บนพื้นที่ที่ใหญ่กว่าเดิมถึง4เท่า จึงทำให้เราสามารถรองรับประชาชนได้มากขึ้น
อุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park บริเวณชั้น 8 อาคารเซ็นทรัลเวิลด์โซนดี สี่แยกราชประสงค์พื้นที่ 4,200 ตารางเมตร เปิดทำการ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2549 การออกแบบเน้นความสำคัญกับทุกตารางเมตร จัดสรรเป็นสัดส่วนชัดเจนไม่มีขอบเขตระหว่างกัน สร้างความรู้สึกผ่อนคลายเป็นอิสระ กระตุ้นการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด ห้องสมุดมีชีวิตรวบรวมหนังสือน่าสนใจสารพัดแขนงกว่า 20,000 เล่ม วารสารกว่า 200 ชื่อเรื่อง กลุ่มหนังสือแนะนำการศึกษาต่อ แบบฝึกหัดพูดภาษาต่างประเทศ และนิตยสาร รวมทั้งหนังสืออักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตา แบ่งพื้นที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ห้องเด็ก ปรับปรุงภูมิทัศน์และสนามเด็กเล่นกับห้องสมุดเข้าไว้ด้วยกัน จูงใจวัยสนให้สนุกสนานกับการอ่าน ห้องเงียบ สำหรับต้องการความเป็นส่วนตัว กำแพงความรู้ แห่งเดียวในโลกอัดแน่นด้วยหนังสือนานาชนิด ห้องสมุดดนตรี คลังความรู้ทางดนตรีทั้งไทยและสากลร่วม500เล่ม แถมระบบข้อมูลผ่านการสื่อสารทางอินทราเน็ต ค้นหาประวัติความเป็นมาของแนวดนตรี ประเภทเครื่องดนตรี ศิลปิน บทเพลงและเพลงยอดนิยมทั้งไทยและเทศ อดีตถึงปัจจุบัน ห้องสมุดไอที บรรจุหนังสือเฉพาะทางเทคโนโลยีสารสนเทศกว่า 3,000 เล่ม พร้อมคอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูล ห้องฉายภาพยนตร์ มีภาพยนตร์จากหลากหลายมุมมองอาทิภาพยนตร์สั้น ภาพยนตร์ทดลอง ภาพยนตร์หาดูยาก เป็นเวทีให้คนรุ่นใหม่เสนอผลงาน และยังมีวิทยากรแลกเปลี่ยนทัศนคติ ห้องสื่อเหมือนจริง การเรียนรู้มากมายในมิติใหม่ ผสมผสานวิถีไทยและสากลผ่านสื่อมัลติมีเดีย คอมพิวเตอร์กราฟิก3มิติเข้ากับเกมฝีมือคนไทย ลานสานฝัน ลานแสดงออกของการพูด การแสดงดนตรี กิจกรรมทางวิชาการ และนันทนาการ ศูนย์ฝึกอบรมไอที อบรมหลักสูตรเทคโนโลยีการสื่อสารแก่ผู้สนใจตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับสูง ศูนย์การเรียนรู้อเนกประสงค์ พื้นที่สื่อศาสตร์ต่างๆปรับปรุงใช้จัดงานสารพัดประโยชน์ ตลอดจนมุมอาหารว่างและร้านจำหน่ายของที่ระลึกอีกด้วย โครงการดิจิตอล TK Park เพื่อผลักดันประเทศไทยสู่สังคมฐานความรู้ มีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นกลไกสำคัญ สร้างนวัตกรรมหรือองค์ความรู้ใหม่อาทิ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ คัดสรรหนังสือร่วม300เล่มจากสำนักพิมพ์ชั้นนำ เลือกหนังสือด้วยคอมพิวเตอร์ หรือยืมไปอ่านในเครื่องของตนได้ หนังสือเสียงหรือ Audio Books มีทั้งภาพและเสียงประกอบเหมาะสมสำหรับเด็กหรือภาคภาษาอังกฤษ Tumble Books สื่อวีดิทัศน์ก็มีเนื้อหากิจกรรม งานสัมมนาที่จัดแสดงผ่านมาแล้วให้เลือกชม และชุมชนออนไลน์ กิจกรรมสัมพันธ์แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกลุ่มสมาชิก นอกจากนี้อุทยานการเรียนรู้ยังจัดกิจกรรมหลากหลายแก่เยาวชนทดลองค้นหาความถนัด ความสนใจเฉพาะตัว และกล้าแสดงออก
พูดง่ายๆก็คือจำลองประสบการณ์การอ่าน การเห็นการดูเรื่องสนุกๆที่ TK Park เข้าไปในโลกไซเบอร์ เพียงคลิกเข้าไปที่ www.tkpark.or.th แล้วก็สมัครเข้าไปในสมาชิกดิจิทัล มี username password ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมา TK Park ได้ โดยที่ตัวไม่ต้องมา
สังคมโลกพัฒนาไม่หยุดยั้ง หากไขว่คว้าแสวงหาสิ่งที่อยู่รอบตัวกลั่นกรองให้ถูกให้ควร นำมาใช้กับชีวิตได้ประโยชน์ไม่มีจบสิ้น